สำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกของเพชรทนงบัญชาเมฆกับนักชกชาวออสเตรเลีย จาคอบโมเดนโดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นในรายการ Pride and Glory เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม ปี 2556 ที่ประเทศออสเตรเลีย ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะตัว สมัยนั้นเพชรทนงก็ยังไม่ได้อยู่ที่ค่ายบัญชาเมฆนะครับ เขาได้เดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลีย เพื่อไปร่ำเรียนเกี่ยวกับวิชาฟิตเนสทำอย่างไรให้ร่างกายแข็งแรง
Tonight has been
เหมือนฝรั่ง
a sensational night of action.
และก็เป็นครู สอน MuayThai นะครับ
Main event time.
หลังจากจบ แล้วนะ
This one presented by Total Engineering.
ก็โดนนักชกชาวออสเตรเลีย นี่แหละ
And our friend Cruikshanks, thank you very much, Total Engineering, for your support
ท้าพิสูจน์ ว่ามาเป็นครู MuayThai ที่ออสเตรเลีย
of what is quickly becoming Australia's premier Muay Thai event, Fighting Glory.
ฝีมือเก่งส่ำใดนะ อันนี้ก็ เป็นการชกในกติกา MuayThai นะครับเนาะมีศอกนะ เอา หลังจากที่อธิบายพ่อสังเขป ไว้กระจวดเล่าตนละ เอาเพชรทนงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเนาะครับเนาะเนี่ยก็เป็นการพิสูจน์ศักดิ์ศรีนั่นเห็นว่า กำลังโดดตีศอกว่าหันบ่ถนัด เอาถ้าแพ้เนี่ยก็เสียหายนะครับนะ เป็นครู MuayThai และก็ชนะมาแล้ว2 คนนะ ชนะนักชกออสเตรเลียนี่แหละ วันเถาะ
Yeah.
ไอ้ต้องชกรัดกุมเอาเตะซ้ายเข้าบักแอลนะ
Fist, Pure Iron Fist, always up for a challenge in the battle.
สำหรับนักชกออสเตรเลียจาคอบโมเดนโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับแชมป์ออสเตรเลียแชมป์โลก MuayThai ผลแล้ว เอาลองเบิ่งตีเพชรทนงบัญชาเมฆ เอาขณะนั้นก็เป็นเพชรทนง ก็ไม่ยืนยันนะครับว่าค่ายอะไร ก็ตอนนั้นก็เป็นศิษย์อเนาะ
Beautiful jab, just
เอาพวด แล้วยัดเข้าคอนาท้อง
taking this fight. Let's not overlook the fact that he's taken this fight on
สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามา จาก
pretty much 24 hours notice.
เพชรทนงศิษย์อนี่ แหละครับ
He would have been at home now or out with his mates,
ไปลักมาแล้วนะ
chilling out on a Saturday night, but instead here he's gone, I'll step up and I'll do it.
<laughs> เอาลองเบิ้ง พวดนะเห็นว่าโดดจามศอกแล้วลือสีบดยา เนี่ย
No, exactly right.
ว้าวแยกขโมย ว้าลองเบิ้งกับกรรมการ และต่อมา เพชรทนงนี่แหละครับ ท่าน
Lose everything to gain.
มาเป็นเทรนเนอร์
Exactly right.
MuayThai ให้กับ
Talk about that corporate box
อาจารย์ตองนะชนภัทรวิรัชชัย
producing some quality fighters.
เอาพวดเห็นว่า เตะสูง
As John and the crew down there, I know Bruce
ติดกันนะครับโอ้โหหน้าตา
is
หล่อเหลาเหลือเกินมัน
down there as well.
เถอะ
Shaggy King
นักชกฝรั่งอะนะ
getting some quality battles
แต่ว่าเฮาก็ล่อแบบบ้านๆดิ
in
เพชรทนง
that place in Brisbane. And this
วันเถาะ
boy's no exception to the rule, stepping in
เอาวันเถาะก็แปลว่าว่างั้นเถอะอันละ
24 hours notice, and have a look at him go,
<laughs> เอาเตะขวาติดกันเอาจ้วงด้วยมัดขวาอันแล้ว
punching straight crisp, and
ลองเบิ่ง ตี
he's a credit to it, credit to the
หักข้อบ่ อันแล้ว
camp for sure.
ว้าวอย่าหักข้อ กรรมการว่า เอานั่นปีศอกติดกันนะครับเนาะจาคอบ เอาจ้วงด้วยมัดขวาไม่ถึง อันนี้ก็เพียงแค่ยกแรกนะครับเอาเหลืออีก25วินาที ก็จะหมดยกแรกนั่นแหละ เอาคู่นี้เนี่ยก็ตีกันตามกติกามวยไทยหมดนะครับเนาะ5 ยก แต่รับรองว่าไม่ถึง5 ยกแน่นอน เอาเพชรทนงก้าวเข้าหาเตะขวาหลุย เอาตีนไปข้างเชือกโป้งล่างบัดนึง ช่วงนั้นก็อายุ28 ปีนะครับนั่นเห็นว่าหักข้อ แต่ว่าหักข้อว่าไป
I tell you what,
เอาว่าจังไหนหมดยกวะ
300 fights.
เสียงระฆังดังโป้งล่างไปนั่นเอาดังแล้ว เอาต่อไปก็ยกที่2นะครับเนาะ เอาหน้าตานี่เป็นพระเอกได้นะเนี่ย นักชกออสเตรเลียเนี่ย
Petchtanong,
ล่องเบิงตี
here for him.
เนี่ย
Also good support
การชกนี่ก็โอ้โหดูยังไงก็เหมือนมวยไทยเนี่ยเอาแต่ชาวต่างชาตินะครับ
the fact that
พวกฝรั่งเนี่ย
red hot Grove, Brad.
เขาก็จะบอกว่าเขาเป็นมวยไทยนะ เรียนมวยไทยก็เป็นมวยไทย ว้าวแยกออกมา ยกเว้นญี่ปุ่นกับจีนนะ ญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยจะบอกว่าเป็นกังฟูบ้างเป็นคาราเต้บ้างนะ แม่นตัวจังไดเขากับบ่เสียเพราะว่าสูตีมวยไทย พวกเห็นว่าเตะซ้ายเขาดุกจวง มันสิดังเสียจักหน่อยอยู่ติ เอาเพชรทนงเป็นฝ่ายก้าวเข้าหา นี่แหละลอดจังหวะและโอกาสอดนทีของนาท้องที่นึง เอาพวกน่ะจามศอกไปเอาติดกัน
The back earlier as well.
เอาเนี่ยก็เริ่มจะรู้แล้วนะครับเนาะเนี่ย หลังจากที่ดูเชิงมายกแรกเนี่ยก็เริ่มจะยิ้มแล้ว ก็เริ่มจะรู้ว่าฝีมือไม่ส่ำใด เอาว่าจังไหนเพชรดาน้องโอ้โห ทีบเขาหนาเนาะครับน้องไงเงือบลด เอาจีนเรียกว่าเพดานอง เอานั่น ตัดขาบ่ลง แต่ฝรั่งในหุ่นดีนะครับเห็นว่าแบ็คคิก เอาวื้อด้วยมัดขัว ดึงออกมาบ่ ว้าวแยกทำไม พะนะ กรรมการกับบ่ค่อยมันดอกช่วงนี้จะว่าเป็นนังไดบุ หากินบ่มัน เอาเตะใส่เขาหน้าเอิก สำหรับเพชรดานง เอาดึงออกมาบ่เอาล็อกเชือกไว้
Pride and glory.
เอาแต่กอดเชือกล็อกเชือกเนี่ยผิดกติกานะครับนะเอาถ้าเป็นมวยไทยทำบ่อยๆเนี่ย ชิงดำกันนี่อาจจะโดนลดแต้มนะเอาหักข้ออีกแล้วนะ นี่แหละสันง่ายนาเนี่ยจะมีแต่มวยไทยอย่างเดียว เนาะ คำว่าไงหน้าก็คือเอามืออยู่นาไปนะ โดนตีเขาลำตัวสองครั้งเอาทัดมาล้านนะ
Fast hand work. And I think
บ่มันถือขังดังจังน้อยอยู่ติเอากรรมการเอานั่นเอาว้าวแยกทำไม
he's got some good boxing skills, this kid.
I like to see him display that a little bit more.
กรรมการสี่แยกก็ต้องตบหลังแห้งๆสนอก เสียไปลูบหลังเขาเขาบ่ฮู้ว่าแยกเขาก็ดิ ศอกเพื่อนใส่ขังดัง เอาจ้วงเลยมัดขวาไม่โดนเอาเตะซ้ายไม่โดน สำหรับเพชรทนงเอาเตะซ้ายเขาหน้าเอิกกันแล้ว ลองเบิ่งตีเอานั่นศอกโอ้โห
Coming through with that left elbow.
เอาข้างไปงัดหน้าเขาเลยที่นี่ เอาตอนนั้นก็เรียนพละนะครับเรียนการฟิตเนสร่างกายนะ จบมาหมาดๆเนี่ยที่ออสเตรเลียนี่แหละ ไว้ร่างกายดีปัญญังแล้ว เอานั่นเห็นบ่ล็อกคอ <laughs> เอาว่าจังได
Saying he's
ฝรั่ ง
had a few weeks off. He's had 3 or 4 weeks no training, just been back at
เอามันเลียดดังแตกติฝรั่งเฮ้ย จังได
for a week or so. So,
โอ้ย เบิ่งในละ อันดูกสวงทั้งซ้ายแดง
like you said about the back, that's actually a good thing if he's sort of
เป็นปั๊มๆเอา เนี่ย
may have refreshed his body.
หมดยกที่สอง
ว้าว ตีเพชรทนงเลย ตีเพชรทนงเข้าพ่ายเข้าใจมั้ย
เอาพี่เลี้ยงสอนนะครับเนาะ เอามาแล่ยกที่สาม ว่าจะเป็นยังไงนะ เอาแถวออสเตรเลียบ่มีผงชูรสขายบ่เหรอ มีแต่เบอร์กามอดขาย <laughs> บ่เห็นเห็ดตะปูจักดอก <laughs> เอานั่นเห็นบ่ฤาษีบทยาตัว เอาลำมาศูนย์ขว้างขวาน เอาน่ะไปปิดหูดังเขา <laughs> เอาเพชรทนงเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับย่างสามขุมมันแล้วหาโอกาสและจังหวะเพื่อทำร้ายร่างกายฝรั่ง เอาว่าจังไหนตัดซ้ายของลำตัวเตะขวากระดูกสวง เอาเตะขวาก็บักแอลนะครับเนาะเอายกนี้จับตาดูให้ดี
Transition.
รับรองว่าไม่มียกหน้าแน่นอนแน่ไปปิดหูดังเขา <laughs> เอาฝรั่งเนี่ยยังไม่รู้จักปิดหูดังนะครับเนาะ เนี่ย ก็ปิดเพื่อให้ระบบการหายใจติดขัดจะได้เหนื่อยเอาเตะเขาหน้าท้องนั่นอะไรก็จ้วงเข้าค้างดังนะครับเอานะเฮ้ยมาเห็ดกูสู้เป็นแต่ ช่างเถอะบุเอา ฝรั่งไหมเนาะ เอาเพชรทนงย่างเขาหาเอาว่ายังไงจับตาดูให้ดิเอา ลูกนี้หรือเปล่าโอ้
Transitions well into hands, fast hands into an elbow.
โห บ่ท่านแมน
ว้าว แยกทำไม
<laughs> พนักกรรมการว่า
Very relaxed fighter, Jake.
<laughs> เอาปันนั่นแหละ
Communicating with his corner. Lets him
หาเห็ดตะปูบ่พอจักดอก
of experience far beyond the amount of punches that.
เอาเตะซ้ายเข้า หัวไหล่ นะครับเนาะเอาเนี่ย ปิดดังอีกแล้วนี่ปิดดังแล้วก็จามศอกนะครับเนาะ เอา ไอ้สีขางทั้งด้านขวาเนี่ยโอ้ทั้งด้านซ้ายของฝรั่ง แดงเป็นปั๊มๆเอาเพชรทนงโยนเขาเอานั่นนะโอ้โหเอาแอละเนี่ยเฮ้อลูกบ่ เอาลุกนะครับเนาะเอากรรมการบ่นับ เอาก็จุกกันแล้วว่าหันเอาโหยเลียดดังแตกพี่น้อง เออว่านะเอาเพิ่นยังลาเลิงอยู่ดิโอ้โห ถือศอกเข้าขังดังเนาะครับเนาะเอาวัดจังไดพี่เลี้ยง
ว้าวลูกทำแม่บักอันนี้
เอาบ่ไหวแล้ว
5 6 7 8 9 10แล้วละห้ากว่าภาษาถึกศอกเข้าค้างดังกับแพ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยลืมเห็นเดียดนะโอ้ยเดียดยังมาใดดัวใดดวงครับเถอะเนาะครับเนาะเอาผลกระปรากฏแว่เอาเพชรทนงศิษย์อนะครับเนาะ ก็ชนะ TKO ไปในยกที่3เอาชนะน็อกนะครับ ถ้าชนะน็อกเนี่ยเขาจะเรียก KO ถ้าแตกหรือจับแพ้จะเรียก TKO แล้วเหล็กนะครับเนาะจากสำนักไอรอนพอร์ตของท่านปรมาจารย์เวยเยาปิงนะ เอาในครั้งกันนั้นจะชกกับมวยไทยชาวจีนผู้มีฉายาว่าจอมเตะหำเอาสูสีกันเนาะครับเนาะ <laughs> เอาจอมเตะหำกางเกงสีดำมันละมวยไทยชาวจีนสำหรับกังฟูกางเกงสีขาวนะครับหำเหล็กนั่นละ ว้ายเหมาะสมกันดีเหลือเกิน จับตาดูให้ดี เอา กางเกงขาวโอ้ โดดแล้วพี่น้องเอาจอมเตะหำเนาะครับเนาะโอ้ยโอ้ยซีดนั่นแหละเอาหำเหล็กว่าจังไหนหำเหล็กเข้าสนิมว้ายไข่ว่าพังหมกเลี้ยวพนะพันว่า เอากรรมการว่าจังไหน <laughs> โอ้ กังฟูหำเหล็กนั่นแหละ เป็นจังไหน ไปใส่กระจับสงสัยใส่กระจับนะครับเนาะถ้าใส่กระจับนี่หำเหล็กจะใช้ไม่ได้ผลดิ อากายาวเลี้ยงเลี้ยงวะนะอันกรรมการว่า เพราะอัน กระจับสิไปบังรัศมีหำเอายกแรกโดนไปป้าติโท เอายกสองเนาะครับเนาะ ยกแรกนี่ถือเตะหำไปหนึ่งครั้งนั่นแหละ เอามาดูยกที่สองนะครับเนาะว่ายังไงจอมเตะหำนะไฟดำ เอาหำเหล็กนี่ไฟขาวนะครับเอาจับตาดูให้ดี เอา โอ้ เอาอีกแล้วอีพอยแม่โอ้ยหำเหล็กโอ้ยซีดอีกแล้ว ซีดเอาคราวนี้หนักกว่าเดิมแล้วครับเนาะเพราะว่าโดนซ้ำมา อะไรที่มันซ้ำๆนะมันจะ โอ้ยเบื้องหน้าเนี่ยแหละ หนามุนเอเล่มันว้า ซีดวะซีเลี้ยวแล้วปานอาทิซักมันก่อนเอากรรมการว่าจังไหน
เอาว่าจังไร
กรรมการ โอ้เห็นหมดแล้วอีพออีแม่ เอาเพื่อเงินนะครับเนาะเอา เพื่อเงินนั่นแหละโอ้ เอาหำเหล็กเอาจอมเตะหำกับยืนเบิ้งนั่นแหละ ว่าจะเตะอีกก็แล้วเพิ่นว่าฮะ เอา ว่าจังใดโชคได้เนาะครับเนาะเอาทำท่าไปกอดเขาซื่อๆที่นั่นเดี๋ยวก็เตะอีกเอากรรมการเปลี่ยน
เตะหำกูบ่ว่าดอกจะไปเตะค่อยเขา
พอนะเอา ยกที่สามเนาะครับเนาะว่าจังไหนบุ้ยผู้สาว คนเตะหำกันมาสองยกแล้ว ยกสามเด้อพอนะ เอาว่าจังไหนยกที่สาม กรรมการก็เตือนแล้วเนาะครับเนาะว่าห้ามเตะหำเนาะครับ อ๋อ ว่ายังไงจอมเตะหำมันเนี่ยเอาอีกแล้ว <laughs> อู้ยทีนี้หนักกว่าเดิมพี่น้องเตะพาหมากเลย บ่ว่าแต่หำแล้วพวกเราฮอดค่อยพุ่น <laughs> โอ้ โอ้สุดจะทนนะครับเนาะ3 ครั้งเนาะ ครั้งเดียวก็ไว้แต่เป็นมู่เฮากับแปะตายนะ ว่าจังไร สวกได้บ่พอนะกรรมการว่า เฮ้อ ว้ายสิธรรมดาที่เอาเบิ้งภาพสานั่น <laughs> แกงบับเข้าไปเลยแล้วค่ะ <laughs> ปานเตะลูกฟุตบอลนะเอ้า อันนี้เตะลูกฟุตบอล2 ลูกนะครับเนาะลูกฟุตบอลเล็กนะ เอาผลปรากฏแว่นะครับเอากังฟูหำเหล็กนี่แหละก็ หำไม่เหล็กนะครับ <laughs> จอมเตะหำนะครับห้ามไม่ได้จริงๆนะ สมฉายานะครับจอมเตะหำ ชกมา30 ครั้งแพ้ฟาว29 ครั้งนะครับชนะ1 ครั้ง
หำเอาไว้แต่ฉี่ ฮี่เอาไว้แต่จก